อัลวิน
ทำไมไม่รับล่ะ
ถ้ามีธุระก็จะโทรหาฉันอีกที
ปกติร้านนี้ต้องต่อแถวยากนะที่จะซื้อได้อะคุณลองชิมกาแฟซี่หอมมากเลย
จริงเหรอ ไม่เลว
ใช่ไหม
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
ครัวซองจากเตาของคาเฟ่ข้างล่าง
ปัญหาใหญ่ที่สุดคือคนที่ใจคุณห่วงที่สุดแค้นที่สุดเป็นใครตัวคุณเองยังไม่รู้เลย
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
โจ๊กกับปาท่องโก๋ ความจริงที่สุดที่อยู่ในใจฉัน ฉันจะไม่รู้เหรอ
จำได้ไหมคุณเคยบอกผมว่า ตอนที่คุณใกล้ตายคุณคิดถึงเรื่องราวและผู้คนมากมายเหมือนโคมไฟม้าวิ่ง ผมพูดว่า เรื่องราวและคนในตอนนั้นคือสิ่งที่คุณแคร์ที่สุด
ฉันจำได้ คุณถามฉันว่าในโคมไฟมาวิ่งของฉันมีคุณหรือเปล่า
ผมดีใจมากจริงๆ ในโลกของคุณมีผมอยู่ด้วย เอางี้มา ลองนึกดูอีกทีนึกถึงโคมไฟม้าวิ่งของคุณ ผมกับคุณผ่านอะไรมามากมาย ในใจคุณ ผมมีค่าแค่ไหน
若最後成敗掌握在一瞬間，盡快地行動找真相，沒時間。是這份默契，熱血共承擔，走過關。